สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับเพจ 2PixelStudio กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาเมาส์มอยเกมที่ได้รับกระแสนิยมเป็นอย่างสูงในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับ ในขณะนี้ นั่นก็คือเกม Moo Monster นั่นเองนะครับผม ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นนะครับ ได้มีการให้ผู้เล่นนะครับที่ได้ลงทุนในไข่หมูมอนสเตอร์นะครับได้ทำการเปิดไข่กันแล้วก็ยังไงขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับ 6 ดาวด้วยนะครับ ส่วนตัวแอดมินเองนะครับก็ได้เพียง 2 ดาวเท่านั้นเองนะครับ นะฮะส่วนราคาของหมูนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามใน Marketplace ของตัวเกมได้เลยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเข้าเรื่องกันนิดนึงนะครับเกี่ยวกับหมูมอนสเตอร์นะครับเพราะว่าเราจะมาคุยเกี่ยวกับ gameplay ที่กำลังจะมาถึงในช่วง demo ช่วงปลายธันวานี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาวิเคราะห์กันก่อนเลยนะครับ เราจะวิเคราะห์จากคลิปที่เขาได้เปิดเผยออกมานั่นก็คือคลิป gameplay ที่ทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้ในหน้าเว็บไซต์นะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับจากคลิป teaser ตัวเกมเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับ เกมหมูมอนสเตอร์นะครับจะต้องใช้ monster ทั้งหมด 5 ตัวนะครับซึ่ง 1 เลยนะครับตัวโนวิดนะครับตัวนี้เป็นคนนะครับเขาจะแจกให้กับทุกคนในทุก ID อยู่แล้วนะครับสำหรับสาย Free to Play นั่นเองนะครับแต่ว่าหากท่านต้องการที่จะ Play to Earn ไปด้วยเนี่ยนะครับจะต้องใช้หมู นะครับถึง 5 ตัวละครนะครับที่จะ earn ได้ดีที่สุดแต่ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเขาไม่ได้บังคับให้ใช้ตัวละคร 5 ตัวนะครับในโหมด PVE นะในโหมด PVE เนี่ยนะครับคุณมีหมู 1 ตัว 2 ตัวคุณก็สามารถลงเล่นได้แล้วนะครับแต่จะผ่านไม่ผ่านนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมแต่ในโหมด PVP นะครับคุณจะต้องจำเป็นที่จะต้องมีตัวละครทั้งหมด 5 ตัวและห้ามซ้ำกันนะครับแต่ถ้าซ้ำกันได้นะโอเคนะครับเรามาคุยกันต่อนะครับในเกมเนี่ยในตัวคลิปนี้นะครับเราเห็นอะไรกันบ้างนะครับ แน่นอนครับระบบเกมนะครับเป็นแบบ turn based นะครับผม มีการต่อสู้กันระหว่างทีมเราและทีมศัตรูนะครับเพื่อให้ผ่านด่านต่อไปนะครับต้องบอกก่อนว่าเกมนี้นะครับเป็นแบบเกม turn based ที่มีการวางแผนจัดวางทัพตัวละครนะครับซึ่ง เราจะสามารถวางตัวละครด้านหน้าได้ 3 ตัวนะครับและด้านหลัง 2 ตัวนะครับและคำแนะนำนะครับในส่วนของตัวละครที่เป็น frontline นะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนิดนึงนะกันนะครับ การวางตัวละครเนาะ ในคลิปนะครับก็จะมี ตัวอย่างการวางตัวละครอยู่นะครับ <coughs> เดี๋ยวอยู่ช่วง นี้นะฮะ ก็จะเห็นได้ว่านะครับการวางตัวละครของเกมนี้นะครับก็จะมีด้านหน้า 3 ตัวนะครับแล้วก็ด้านหลัง 2 ตัวนะครับตัว frontline เนี่ยนะครับจะเป็นตำแหน่งที่จะโดนโจมตีจากศัตรูก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวละครที่คุณจะเอามาด้านหน้านะครับคุณจะต้องเน้น status ที่มีเลือดและพลังป้องกันสูงๆนะครับเพราะว่า จะรับตีนก่อนนั่นเองนะครับส่วนตัวละครด้านหลังอีก 2 ตัวนะครับเขาเรียกว่าตำแหน่ง rear นะครับผมจุดเนี้ยนะครับเราจะต้องเอาตัวละครหมูของเราเนี่ยนะครับที่มี Attack สูงๆ damage แรงๆครับเอามายืนไว้ด้านหลังซะก่อนนะครับผมรูปแบบของการต่อสู้นะครับหลังจากที่เราวางตัวละครเสร็จแล้วเนี่ยเรากดเข้าไปต่อสู้ในด่านหรือว่า PVP ก็ตามนะครับ ก็จะเป็นการต่อสู้แบบ Turn Based เก็บ mana นะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับ ท่านจะเห็นแถบ mana ที่วิ่งนะครับ เห็นไหมฮะพอแถบ mana วิ่งนะครับเราจะมีการ์ดตัวละครที่ขึ้นมาด้านขวาตรงนี้นะครับพวกนี้คือการ์ดตัวละครนะครับการ์ดตัวละครหมายถึงอะไรเป็นการ์ดตัวละครที่เป็นการ์ดสำหรับตัวละครนั้นและ skill นั้นๆที่จะต้องใช้งานนะครับโดยนะครับการที่เราจะใช้ skill นั้นได้เราจะต้องจ่าย SP นี่เห็นไหมครับยกตัวอย่างนะครับใบนี้นะครับเป็นใบที่เขียนว่า Evolution นะครับการ์ดตัวละครนะครับต้องใช้ 2 SP นะครับในการร่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะต้องรอแถบ SP นะครับขึ้นไปถึง 2 ก่อนคือคุณถึงจะกดใช้การ์ดใบนี้ได้นะครับ การ์ดนะครับตอนนี้เนี่ย เปิดเผยออกมานะครับการ์ดตัวละครเนี่ย การ์ด skill หรือว่าการ์ด skill หมูนะครับมีทั้งหมด 3 แบบนะครับตอนนี้นะครับก็คือแบบแรกก็คือเป็นการ์ดสำหรับ Evolution ตัวนี้นะครับเมื่อเรากดใช้การ์ด Evolution นะครับ ตัวละครหมูของเราก็จะทำการพัฒนาร่างนะครับส่วนการ์ดที่ 2 คือการ์ด skill โจมตีแบบนี้นะครับเมื่อกี้กดใช้เป็น skill โจมตีฟันออกไปนะครับนั่นเองนะครับอ่ะ ในคลิปกดใช้ Evolution พอดีนะครับหมูสามารถพัฒนาร่างได้ในระหว่างต่อสู้นะครับเห็นไหมฮะพอหมูต่อสู้พัฒนาร่างปุ๊บเนี่ยมันก็ใช้ skill โจมตีเลยนะครับผมและการ์ดใบที่3เนี่ยนะครับก็จะเป็นการ์ดเกี่ยวกับ skill Ultimate นี่ครับกด Ultimate นะครับซึ่งมีความโจมตีพลังโจมตีที่สูงและก็รุนแรงมากนะครับแบบเมื่อกี้เลยเป็นต้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู spoil skill คร่าวๆกันสักนิดนึงนะฮะเมื่อกี้พูดไปนิดนึงแล้วนะครับโอเคนะครับตอนนี้นะครับ ตัวละครที่ได้เปิดเผยออกมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ IS นะครับ IS เป็นหมูน้ำแข็งนั่นเองนะฮะใครที่เปิดได้ 6 ดาวก็ยินดีด้วยจริงๆนะฮะ ตัว IS เนี่ยนะครับค่อนข้างจะเก่งทีเดียวนะฮะเพราะว่าเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าจะเป็นในส่วนของการ debuff ศัตรูนะครับคอยป่วนคอยพยายามทำให้ศัตรูติดสถานะต่างๆนะครับเดี๋ยวเกมนี้จะมีค่าสถานะด้วยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันนิดหนึ่งนะครับโอเคนะครับ IS นะครับจะมี skill Cold Blast นะครับทำให้ slow ศัตรูที่อยู่ front line enemies นะครับก็คือแถบด้านหน้านั่นเองนะครับ Ice Wall นะครับเป็น skill ที่ increase defense all ally นะครับก็คือว่า กดใช้ skill นี้นะครับเกราะป้องกันของหมูทีมเราทั้งหมดก็เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ skill ที่3 Cold Field นะครับหรือว่า Damage to and Sleep Frontline Enemy นะฮะเมื่อเราใช้ skill ใส่ศัตรูที่อยู่แถวหน้านะครับมีโอกาสทำให้หมูหลับนะ เป็นไงนะครับค่อนข้างดีเลยนะครับในการป่วนทีมศัตรูนะครับผมและสุดท้าย skill Ice Age นั่นเองนะครับคือโจมตีทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ slow ของทีมฝั่งตรงข้ามทั้งหมดด้วยนะครับโอเคนะครับ ตัวละครที่2นะครับที่ถูกเปิดเผยออกมาแล้วนะฮะก็คือเป็นตัวละคร ศักดิ์สยามเอสนั่นเองนะครับศักดิ์สยามเอสนะครับเป็นตัวละครที่ character คล้ายๆนักมวยไทยเนาะนะครับ เขาผสมผสานความเป็นไทยอยู่นะครับ นะครับศักดิ์สยามนะครับเปิดเผยออกมา4 skill เช่นกันนะครับโอ้กดเลยนะ สกิลแรกนะครับสกิล Punch นะครับจะเป็นหมัดทำ damage single enemy นะครับโอเคนะครับจะทำ damage ใส่ศัตรูตัวเดียวเลย ซึ่งจะโจมตีทั้ง frontline และ rear ได้นะครับจะโจมตีส่วนไหนก็ได้นะครับเราเลือกเอาแต่โจมตีศัตรูแค่1ตัวนะครับสกิลที่ 2 จะเป็นสกิล Stronger Power นะครับหรือว่าเพิ่ม Attack และ Defense ให้กับทีมนั่นเองนะครับเอ้ยให้กับตัวเองนะครับขออภัยนะฮะสกิลที่3นะครับจะเป็น Gatling Gun Punch นะครับทำ damage all frontline enemies นะครับก็คือ damage ใส่โจมตีใส่ศัตรูแถวหน้า 3 ตัวนะครับและสกิล Ultimate หรือว่า Uppercut นั่นเองนะฮะ very very high damage ใส่ single enemy นะฮะและก็มีโอกาส 80% ที่จะลดเกราะนั่นเองนะครับแสดงว่านะครับศักดิ์สยามเนี่ยนะครับเป็นตัวที่โจมตีเดี่ยวรุนแรงโคตรๆนะครับเอาไว้ตีบอสแน่ๆในอนาคตนะฮะถ้าในอนาคตมีการลงบอสหรือว่าอะไรเหมือนเกมอื่นๆนะครับเราใช้ศักดิ์สยามนะครับเป็นตัวสำคัญแน่นอนนะครับ หมูตัวต่อไปนะครับที่ได้ถูกเปิดเผยมานั่นคือ The Psychosis นะครับหมู Psychosis เนี่ยทำหน้าตาโรคจิตมากเลยนะครับเป็นหมูที่เป็นตัวละครที่เอาไว้ debuff ศัตรูนะครับดูจากสกิลนะแล้วก็ดูหน้าตาเนี่ยรู้แล้วหลอนแน่ๆนะครับตัวนี้นะครับดูจากสกิลที่เปิดเผยออกมานะครับ Brainless นะฮะ Brainless เนี่ยจะทำ damage และก็ใบ้ศัตรูนั่นเองนะครับใบ้ศัตรูหมายถึงอะไรนะครับใบ้ศัตรูก็คือว่าทำให้ศัตรูใช้ skill card ไม่ได้นั่นเองนะครับสกิลที่2นะครับหรือว่าสกิล weakness นะครับก็คือ reduce all damage เอ้ย reduce all enemy defense นะครับผม defense ก็คือลด defense ของศัตรูทั้งหมดนั่นเองนะครับและสกิลสุดท้ายเนี่ยก็คือ mind control นะครับก็คือทำ damage ใส่ศัตรูทุกตัวนะครับแล้วก็มี 30% ที่มีโอกาสติดสถานะพิษนะฮะจะเห็นได้ว่านะครับเกมนี้มีสถานะติดด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลสถานะกันสักนิดนึงนะครับนะครับเราดูใน white paper ประกอบแล้วกันนะครับ Battle Status นั่นก็คือสถานะที่ในตัวละครสามารถทำได้นะครับ ก็ถูกแบ่งออกเป็น 3 แบบนะครับ แบบแรกก็คือแบบ debuff นะฮะ แบบที่ 2 ก็คือการ buff นะฮะ แบบที่ 3 คือการ dot นะครับ แบบ debuff เนี่ยก็คือพวกลดพลังโจมตีนะครับทำ stun ใส่ศัตรูนะครับ เจาะเกราะนะครับทำ slow ศัตรูทำให้หลับทำให้ใบ้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ส่วน buff เนี่ยก็คือเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่ม cri เพิ่ม damage เพิ่ม defense เพิ่ม speed นะครับ ส่วน dot เนี่ยครับหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ damage over time นะครับก็คือการที่เราสาดสถานะพิษ หรือว่าสาดสถานะ burn ไปเนี่ยทำให้โดน damage ในทุกๆ turn นั่นเองนะครับก็คือจะต่อ damage ไปด้วยเรื่อยยกตัวอย่างเช่นนะครับติดสถานะพิษโดน damage 500นะครับทุก turn ที่เข้าไปเนี่ยก็จะทำ damage 500 ใส่ศัตรูที่ติดพิษนั่นเองนะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับ เราจะมาเห็นอะไรกันบ้างใน teaser ตัวนี้นะครับ เราจะมา spoil กันต่อนะครับธาตุของหมูนะครับธาตุของหมูเนี่ย ในเกมนี้นะครับมีธาตุของหมูอยู่ทั้งหมด 5 ธาตุนะครับ นี่นะฮะ5 element นะครับซึ่งแต่ละธาตุเนี่ยมันก็จะมีการแพ้ชนะกันเนาะนะครับตอนนี้มีทั้งหมด 5 ธาตุก็คือธาตุไฟนะครับธาตุดินนะครับธาตุน้ำนะครับธาตุแสงธาตุมืดนะครับโดยที่ไฟชนะดินนะครับดินชนะน้ำและน้ำก็ชนะไฟนะครับส่วนแสงมืดเนี่ยก็ชนะกันเองนะครับ ก็เป็นเกมเกี่ยวกับแพ้ชนะธาตุก็คือโดน damage แรงและก็ทำ damage ได้แรงขึ้นในการแพ้ชนะธาตุนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ แล้วยังมีอะไรอีกให้เราได้กาวกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ายังไงนะครับอันนี้ก็เป็น map พวก PVE ทั่วไปนะครับเราจะต้องกดเข้าเล่นเนาะเจอ monster ต่างๆนะครับแล้วก็ drop เป็น item นะโดยการเข้าเล่นเนี่ยเราก็จะต้องใช้ energy นะครับมีการใช้ energy ในแต่ละด่านด้วยนะครับในการเข้าเล่นเนาะ โอเคนะครับมีอะไรอีกที่เราสามารถวิเคราะห์กันได้เบื้องต้นนะครับเป็นการ spoil นะครับผมตัวเกมมีอีกไหมที่สำคัญ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คืออีหมูนะครับอีหมูเดี๋ยวย้อนไปนิดนึงนะครับอีหมูนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็น status หมูแบบนี้นะครับอีหมูนะครับมันสามารถนะครับเอาอาหารที่มีในเกมนะครับยัดให้กับหมูได้และเพิ่ม status นะครับ อาหารอะไรนะครับเดี๋ยวดูใน white paper กันสักนิดนึงนะครับไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะข้อมูลเกี่ยวกับอาหารนะครับ เราสามารถยัด อาหารพวกนี้ทำให้ monster ของเราเก่งขึ้นนะครับ มีไหมนอ นี่นะฮะเป็นอาหารที่ยัดเข้าไปนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ food นะครับก็จะมีโกโก้ coconut นะครับมีสตรอเบอรี่มีมะม่วงอะไรต่างๆนะครับอย่างเช่นไอตัวนี้นะฮะ coconut เนี่ยเมื่อเราเอาอาหารเนี่ยใส่ให้หมูนะครับจะทำให้ HP เพิ่มขึ้นนะครับ แล้ว ในช่องตัวละครเนี่ยในตอนนี้นะครับมันเห็นมีแค่1นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันใส่กี่ชิ้นก็ได้นะครับสมมุติว่าเราใส่มะพร้าวเข้าไปบวก HP 100นะครับเราอยากให้โจมตีแรงด้วยเราอาจจะใส่สตรอเบอรี่เข้าไป Attack บวก20มันจะเป็นค่าบวกด้านหลังนะครับนะเราก็สามารถเพิ่ม stat ให้กับตัวละครในการจัดผ่านด่านได้นั่นเองนะครับผม เรามาดูหมู Monster NFT กันสักนิดหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับตัวละครที่ถูกเปิดเผยขึ้นมานะครับมีทั้งหมด7ตัวละครนะครับตัวแรกนะครับ Debo นะครับตัวที่2 Lava นะครับ Shadow Ace Richie My Control และ Fizzy นะครับซึ่งเราจะได้เห็นในคลิปแล้วนั่นก็คือ Ace My Control และ Frizzy นะครับแต่ว่าใน White Paper นะครับก็ยังจะมีในส่วนของ skill แล้วก็รูป skill ของแต่ละตัวละครนะครับให้เราได้เห็นกันนะครับซึ่งเราอาจจะคาดเดากันเอาเองว่าในแต่ละตัวละครเนี่ยมันใช้ skill อะไรได้บ้างนะครับยังไงก็ลองคอมเมนต์กันใต้คลิปดูนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราจะรู้แน่ชัดแล้วว่านะครับ Freezy เนี่ยเป็น skill ที่มีค่อนข้างป่วนนะครับทำติดสถานะ slow ให้กับศัตรูนะครับตัว Ace แน่นอนนะครับเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้สูงมากนะครับแล้วมีไว้สำหรับตีบอสแน่นอนนะครับทำ damage เดี่ยวทีเดียวเนี่ยค่อนข้างแรงมากเลยนะครับสามารถปิดเกมได้ในหมัดเดียวนะครับและอีกตัวหนึ่งที่เปิดเผยออกมานั่นก็คือ Mind Control นั่นเองนะครับก็เป็นในส่วนของตัว debuff นะครับ เมื่อใช้ skill แล้วเนี่ยก็จะทำการลดเกราะป้องกันหรือว่าลด defense อะไรต่างๆ นั่นเองนะครับ ในตัวที่เรายังไม่รู้เนี่ยนั่นก็คือหมูชมพูนะครับหรือว่าดีโบนั่นเองนะครับ ซึ่งเราจะเห็นคร่าวๆในคลิปนะครับก็จะมี skill ultimate ที่เป็น skill หมู่นะครับแล้วก็มี skill โจมตีธรรมดาในบาง skill เนี่ยโจมตีหมู่เช่นกันนะครับเพื่อนๆมีความเห็นยังไงเดี๋ยวลองคอมเมนต์กันใต้คลิปได้เลยนะครับตัวละครต่อไปที่ยังไม่ได้เปิดเผย skill นะครับก็คือ Shadow นะครับดูค่อนข้างขรึมเลยทีเดียวนะฮะ skill Shadow เนี่ยโอ้โหดูจาก skill แล้วเนี่ยมีตัวละครซ้ายขวายืนการ์ดเนี่ยอาจจะเป็นในส่วนของตัวแท้งหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับต้องรอทางทีมงานเขาเปิดเผยกันอีกทีนึงนะครับในส่วนของลาวานะครับลาวานี่ดูแล้วค่อนข้างจะเป็นธาตุไฟนะครับแล้วก็ดูจาก skill เนี่ยน่าจะเป็น skill หมู่แล้วก็ทำให้ติดสถานะ burn นั่นเองนะครับเพราะว่านะครับเกมนี้มันมีสถานะเนาะที่ได้อธิบายไปนะครับโดยมีสถานะ burn เป็น spoil ออกมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลาวาเนี่ยเวลาปล่อย skill ออกไปแล้วเนี่ยน่าจะทำให้ศัตรูติด burn นั่นเองนะครับในส่วนของริชชี่นะฮะออกจะเป็นแนวหุ่นยนต์นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะเดายากแต่น่าจะเป็นในส่วนของการโจมตีเป็นเลเซอร์ยิงออกไปนะครับแล้วก็อาจจะทำ damage ได้สูงเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับเอทแต่อาจจะเป็นในส่วนของ skill หมู่นะครับเราก็ไม่อาจคาดเดาได้นะครับต้องรอทางทีมงานเปิดเผย ผู้ชมคิดว่ายังไงบ้างครับใน แต่ละตัวละครนั้นมี skill ที่เป็นอย่างไรบ้างลองคอมเมนต์กันใต้คลิปกันดูนะครับนะโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับคลิปที่ teaser หมูเนี่ย มีอยู่เท่านี้นะตอนนี้เรายังไม่มี ข้อมูลเพิ่มเติมเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวถ้าตัว tester หรือว่าตัว demo เนี่ยออกมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำคลิปมาพูดคุยกันอีกทีนึงอาจจะเล่นให้ดูกันเลยนะครับใน closed beta ที่ใกล้จะถึงนี้แล้วนะครับโอเคนะครับยังไงนะครับ เราไม่ได้มาเป็นตัวกลางในการแนะนำในการลงทุนเกม MOO-MONSTER นะครับท่านจะต้องคิดวิเคราะห์และก็เลือกเอาเองว่าอยากจะลงทุนกับเกมนี้ไหมนะครับผมโอเคนะครับยังไงวันนี้นะครับ สำหรับเพจ 2PixelStudio ก็เอาข่าว99ของเกม Moo Monster มาเล่าให้ฟังกันเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ